วิธีการเคาะและคลึง
Baby, let me see it. I just wanna eat it.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่าที่จะทำให้เราเนี่ยเตะฟุตบอลได้เก่งขึ้นนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นในวิธีการเคาะและคลึงนะครับผมจะมีท่าฝึกยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับซึ่งเริ่มแรกเนี่ยเราจะมาแยกความแตกต่างระหว่างการเคาะกับการคลึงนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยจะแยกให้เห็นง่ายๆนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะทำการเคาะและคลึงเนี่ยโดยการเคลื่อนที่นะครับผม ซึ่งผมก็จะมีแบบฝึกนะครับ โดยการที่เราเนี่ยเลี้ยงหลบกลวยนะครับผม ซึ่งลักษณะการหลบกลวยเนี่ยตอนที่เราเคาะเนี่ยจังหวะเนี่ยมันก็คือเป็นการที่เราเนี่ยทำการ เคาะบอลนะครับ หรือว่าใช้เท้าเนี่ยกระทบที่ลูกฟุตบอลนะครับผมเนี่ยครับลักษณะก็จะแบบนี้นะครับ กระทบนะครับ กระทบไปอย่างนี้แบบนี้นะครับผม ครับพอตอนเรากระทบเนี่ยบอลเนี่ยมันก็จะไปในทิศทางที่เราเนี่ยกระทบนะครับผมนี่ขวา นะครับว่าตอนที่เรากระทบเนี่ยบอลเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ไปในตามทิศทางที่เราเนี่ยควบคุมไว้นะครับผมแต่ การคลึงบอลเนี่ย ลักษณะเนี่ยเราจะไม่ใช้การกระทบในลักษณะเท้าเนี่ยกระทบลูกฟุตบอลนะครับผมการคลึงเนี่ยเราใช้ฝ่าเท้านะครับในการ ดึงลูกฟุตบอลนะครับผมคลึงลูกฟุตบอลนะครับให้ลูกฟุตบอลเนี่ยเคลื่อนที่นะครับผมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับคลึงเคลื่อนที่ไปนะครับ เคลื่อนที่ไปครับ ซึ่งลักษณะการคลึงเนี่ยลูกฟุตบอลเนี่ยมันก็จะไปในลักษณะที่มันเนี่ยไปอยู่กับตัวเรามันความรู้สึกเนี่ยนุ่มนวลนะครับผมการเคาะเนี่ยฟุตบอลเนี่ยก็จะ ไปในลักษณะ โดนกระทบไปนะครับแต่คลึงเนี่ยเราจะลักษณะเหมือนเราเนี่ยนวดไปนะครับผม ซึ่งก็เห็นถึงความแตกต่างนะครับว่ามันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับทั้งการเคาะการคลึงนะครับแต่ผมเนี่ยมีจุดตรงกลางนะครับที่จะทำให้การเคาะกับการคลึงของเราเนี่ยมาอยู่ในจุดตรงกลางได้นะครับผมซึ่งจุดนั้นเนี่ยก็คือการลากนะครับผมการลากเนี่ยก็คือการที่ลูกฟุตบอลเนี่ยไม่ได้เคาะ หรือว่าไม่ได้คลึงนะครับผมแต่ว่ามันเนี่ยเป็นการลากนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับลูกฟุตบอลเนี่ย มันลากไปนะครับคือเราเท้าเราเนี่ยลากลูกฟุตบอลไปนะครับเราเนี่ยไม่ได้เคาะ หรือว่าเราเนี่ยไม่ได้คลึงนะครับผมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขวา เห็นไหมครับว่าไม่ได้เคาะหรือไม่ได้คลึงนะครับแต่บอลเนี่ยลักษณะลากไปนะครับ ครับ บอลเนี่ยลากไปนะครับ เห็นไหมครับว่าทั้ง 3 รูปแบบเนี่ยทั้งการเคาะคลึงหรือว่าการลากเนี่ยมีความแตกต่างกันหมดเลยนะครับผมซึ่งในแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ตัวของมันนะครับผมใน 3 รูปแบบนี้เนี่ยผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยฝึกเลี้ยงหลบกรวยจำนวน 5 อันนะครับผมฝึกเลี้ยงไปกลับนะครับจะเริ่มด้วยการเคาะก่อนนะครับก็คือการเลี้ยงโดยการเคาะนะครับผมนี่ครับ ขาเดียวนะครับ เคาะ เคาะนะครับผมอันนี้คือเคาะก่อนนะครับนี่ครับคลึง นะครับลากไปนะครับ เห็นไหมครับว่ามัน เป็นตรงกลางระหว่าง ขณะนี้เนี่ยเราก็จะได้แบบฝึกง่ายๆนะครับที่สามารถฝึกทำที่บ้านนะครับหรือฝึกทำที่ไหนก็ได้นะครับผมซึ่งลักษณะที่จะเชื่อมโยงกับแบบฝึกที่เราฝึกมาเมื่อกี้นะครับการเลี้ยงแบบเคาะหรือว่าเลี้ยงแบบคลึงหรือว่าการลากก็ตามนะครับมันก็จะมาเชื่อมโยงในลักษณะการรับบอลนะครับผมซึ่งลักษณะการรับบอลเนี่ยเราสามารถฝึกกับกำแพงที่บ้านก็ได้นะครับผมหรือว่าฝึกแปบอลกับเพื่อนก็ได้นะครับแต่เราจะทำการฝึกให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับคือจังหวะแปจังหวะแรกเนี่ยเราใช้การเคาะในการจับบอลนะครับเห็นไหมครับว่าเราเคาะเบาๆนะครับผม ครับเคาะเบาๆนะครับ ฝึกเคาะนะครับโดยการจับบอลซึ่งการเคาะเนี่ยถ้าเราจับเบาๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเคาะเพื่อจับบอลนะครับว่าเรา จับแรงๆเนี่ย มันก็จะเป็นการเคาะเพื่อแปส่งคืนเพื่อนไปนะครับผมนี่ครับ เคาะกลับแรงๆนะครับผมซึ่งในลักษณะนี้เนี่ยเราสามารถใช้ในรูปแบบที่เขาเรียกกันว่า Big Touch นะครับหรือว่าการจับบอลเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยสามารถกินพื้นที่คู่ต่อสู้ไปได้นะครับนี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับบอลมาปุ๊บเราแตะนะครับแล้วเราก็วิ่งตามไปเลยการ Big Touch นะครับบอลมาปุ๊บแตะนะครับเราวิ่งตามไปเร็วๆเลยอันนี้เนี่ยมันคือความแตกต่างนะครับเพราะว่าถ้าเราคลึงบอลเนี่ยที่ลูกฟุตบอลมาเนี่ย เราไม่สามารถคลึงให้ไปเร็วๆเหมือนกับที่เราเคาะได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือความแตกต่างนะครับซึ่งการฝึกเคาะเนี่ยเราก็ฝึกแปบอลกับกำแพงในลักษณะแบบนี้เนี่ยแปบอลแล้วจับในลักษณะแบบนี้ให้ได้อย่างน้อยนะครับวันละ30 ทีเราจะใช้เป็นการบอลแบบเคาะเบาๆ30 ทีแล้วก็ จับบอลแบบแรงๆแบบส่งคืนไปอีก30 ทีก็ได้นะครับผม แล้วเราเนี่ยจะรู้ถึงการจับบอลนะครับว่าเราจะเคาะ เบาๆหรือว่าเราเนี่ยจะเคาะเพื่อกินพื้นที่ หรือว่าเราเนี่ยจะเคาะเพื่อทำการ ส่งกลับ แบบชำนาญเลยนะครับผมรูปแบบนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของการเคาะบอลนะครับผมแล้วเราก็มาถึงการคลึงบอลนะครับการคลึงบอลเนี่ยเราจะเห็นได้ง่าย ๆเลยนะครับก็คือการเหยียบบอลนะครับแล้วเราก็คลึงมานะครับเราจะเห็นจากกีฬาฟุตซอลนะครับเห็นได้ง่ายๆนะครับแต่ในรูปแบบนี้เนี่ยมันสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมากเลยนะครับในกีฬาฟุตบอลนะครับเพราะว่าในลักษณะที่เราเนี่ยจับในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือบอลเนี่ยมันอยู่ในการครอบครองของเรานะครับถ้ามือคู่ต่อสู้เนี่ยถ้าเขาเข้ามาบีบเนี่ยแน่นอนครับเราก็สามารถบังได้นะครับ บังเนี่ยเพื่อที่จะเล่นต่อในจังหวะต่อไปนะครับให้บอลเนี่ยอยู่ในการครอบครองของเราซึ่งการฝึกเนี่ยง่ายๆครับบอลมาปุ๊บ ตอนแรกก็ฝึกจับนะครับแล้วก็ดึงไปข้างหน้านะครับแล้วก็แปนะครับผม หรือว่าจับปุ๊บแล้วดึงไปข้างหลังนะครับ แล้วก็แปนะครับผมเนี่ยฝึกจับ แปนะครับ จับดึงไปข้างหลังนะครับ แปคือแปยังไงก็ได้นะครับให้เราเนี่ยใช้ฝ่าเท้าในการจับบอลนะครับผม จับปุ๊บดึงไปข้างหลัง และรูปแบบสุดท้ายนะครับคือการจับบอลในลักษณะการลากนะครับผมซึ่งลักษณะการลากเนี่ยแน่นอนครับเราจะไม่ได้จับในลักษณะเคาะเบาๆหรือว่าจับในลักษณะ คลึง นะครับผมแต่เราเนี่ยจะให้มันอยู่ตรงกลางนะครับโดยการลากนะครับซึ่งการฝึกเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับโดยที่เราเนี่ยก็ทำการตั้งขานะครับบอลมาปุ๊บเนี่ยเราลากขึ้นไปข้างหน้าในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับในรูปแบบที่เราเนี่ยจะทำการเล่นบอลในจังหวะต่อไปนะครับคือเมื่อลูกฟุตบอลมาปุ๊บเนี่ยเราเนี่ยเข้าหาบอลลากนะครับแล้วเราก็สามารถเล่นไปในจังหวะต่อไปได้เลยนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยเป็นในรูปแบบที่คนปกติเนี่ยไม่ได้ฝึกกันนะครับเป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะครับคือมันทำให้เราเนี่ยเข้าหาบอลเร็วนะครับผมนี่ครับเราก็ลากต่อไปนะครับผมการฝึกก็ง่ายๆนะครับแปลูกฟุตบอลนะครับแล้วก็วิ่งเข้าหานะครับแล้วก็ลากนะครับ ใช้สองเท้าเล่นไปเลยนะครับผมบอลมาปุ๊บ ลากนะครับลากสองเท้าไปเลยนะครับปึ๊บ ลักษณะนี้เนี่ยขอให้เราฝึกนะครับให้ได้อย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยให้ได้เกิน100ทีนะครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแบบฝึกเราเนี่ยทำการเล่นอยู่กับที่นะครับผมเนี่ยครับลักษณะเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการเคาะบอลก่อนเลยนะครับผมเนี่ยครับเคาะบอลเนี่ยเราก็จะทำการเคาะบอลลักษณะแบบนี้นะครับ ฝึกเคาะนะครับซ้ายขวานะครับเคาะนะครับผมเคาะนะครับสังเกตว่ามันจะเป็นการเคาะเบาๆนะครับอยู่ระหว่างขานะครับเคาะ ทำในลักษณะแบบนี้นะครับให้ได้100ทีนะครับผมเคาะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเคาะปุ๊บเนี่ยเราก็จะ เพิ่มในลักษณะการดึงเข้ามานะครับผมเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับดึงเข้ามาปุ๊บแล้วก็เคาะนะครับ ดึงแล้วก็เคาะนะครับผม คลึงแล้วเคาะนะครับคลึงแล้วเคาะ ตอนเราได้เนี่ยเราก็จะมีรูปเล่นที่เยอะแยะเลยนะครับผม อาการดึงปุ๊บปล่อยนะครับ ปล่อยข้างแบบนี้นะครับปล่อยทอดขา แบบเหยียบบอลอยู่กับที่นะครับก็เป็นการคลึง อย่างหนึ่งนะครับ ฝึกให้ได้ครับท่าเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับเราฝึกนะครับท่าแบบนี้เนี่ยดึงกลับนะครับ ดึงไปข้างหน้า ฝึกให้ได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย30-50 ทีนะครับขาลากก็ นะครับดึงปุ๊บ ดึงปุ๊บดึงไปข้างหน้าเหยียบแบบนี้นะครับ ดึงกลับปุ๊บลากข้างหน้า อันนี้คือการลากนะครับลากไปปุ๊บดึง ลากปุ๊บหยุด ลากปุ๊บหยุดนี่นะครับข้างละ20 ทีนะครับ ขวา ก็จะมีท่าลากนะครับท่าลากในท่าเนี่ยเอามาปุ๊บเนี่ยค่อยๆลากครับ ลากไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็หมุนสัก5 รอบนะครับผม แล้วจากนั้นก็เปลี่ยนฝั่งนะครับ ก็เป็นการฝึกการลากที่ดีท่าหนึ่งเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับแค่เราเนี่ยใช้เวลาวันที่เราว่างๆเนี่ยเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราแค่เอาลูกฟุตบอลมาครับลองตั้งกรวยแล้วเลี้ยงหลบนะครับหรือว่าลองแปบอลกับกำแพงนะครับแล้วฝึกในรูปแบบที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยฝึกได้จนชำนาญเนี่ยแน่นอนครับเราก็จะเป็นนักฟุตบอลที่สามารถใช้การเคาะการคลึงในการเล่นฟุตบอลเนี่ยได้แบบเนียนตามากเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ